ตอนเดินกลับคนของพระพันปีจะมาจับตัวเธอไปแต่ฝ่าบาทกับองครักษ์ก็เข้ามาช่วยทันพอดีเขาได้พูดกับเธอแบบดุหน่อยๆว่าดึกป่านนี้ออกมาทำไมเคยบอกไปแล้วไงว่าทำอะไรเสร็จให้รีบกลับก่อนมืดนี่ดีนะที่ข้ากำลังจะไปกองปราบเลยมาเจอเข้านะไม่งั้นเกิดเรื่องใหญ่แน่เธอเลยบอกว่าวันนี้มีเรื่องสำคัญมากที่ต้องทำข้าไปหาท่านที่จวนผู้ว่าแต่ทำไมทหารถึงบอกว่าท่านไม่รู้จักข้าทำให้ฝ่าบาทถึงกับพูดติดอ่างเลยบอกว่าทหารยามคนนั้นคงไปหาผู้ช่วยคลังที่นั่นมีผู้ช่วยสองคนน่ะเขาเลยถามต่อว่าแล้วเรื่องสำคัญที่ว่าน่ะคืออะไรแล้วทงอีก็เล่าผลการทดสอบกับศพของหมอยาให้ฝ่าบาทที่เธอคิดว่าเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการฟังแล้วฝ่าบาทก็ไปหาขุนนางซอแล้วบอกว่ารู้แล้วที่เด็กคนนั้นเจอหลักฐานที่บอกได้ว่าอกจองเป็นผู้บริสุทธิ์พิสูจน์กับศพตามวิธีที่ทงอีคิดก็เป็นไปตามที่เธอบอกจริงๆวันต่อมาทหารองครักษ์มารับอกจองกลับเพราะมีหลักฐานพิสูจน์แล้วว่าเธอไม่ผิดซึ่งเป็นหลักฐานที่ทงอีหามาได้มันทำให้บางคนในหน่วยตรวจการไม่ชอบเธอเพราะเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าอับอายอกจองเรียกทงอีไปหาเพื่อขอบคุณสิ่งที่ทงอีทำซึ่งทงอีก็บอกไปว่าแค่อาศัยความเชื่อมั่นว่าท่านไม่ได้ทำทำให้คิดได้ว่าจะไปพิสูจน์หาหลักฐานจากศพ และบอกว่าเธอต้องขอบคุณอกจองมากกว่าที่ยอมปกป้องเธอที่เป็นแค่สาวใช้ชนชั้นต่ำแต่อกจองก็ได้บอกไปว่าเธอมีค่าที่สุดที่เคยพบมาพอทงอีกลับกองดนตรีทุกคนดีใจกันใหญ่โดยเฉพาะพี่โย่งกับหัวหน้าวงเพราะนึกว่าจะได้รางวัลเหมือนตอนเรื่องดนตรีวิบัติแต่พอไม่มีก็ถึงกับหงอยไปเลยแล้วก็คิดได้ว่าอาหารพระราชทานน่าจะมาวันพรุ่งนี้เหมือนรอบดนตรีวิบัติที่ได้รางวัลในวันถัดไปจึงตั้งใจล้างท้องรอฝ่าบาทได้ไปหาอกจองฝ่าบาทชื่นชมทงอีไม่หยุดปากบอกว่าโชคดีที่ได้ทงอีช่วยเป็นแค่เด็กรับใช้อายุก็ยังน้อยทำไมถึงคิดวิธีแบบนี้ได้ อกจองเลยบอกว่าถ้าจะให้นางทำงานใช้แรงงานต่อไปคงจะน่าเสียดายเลยได้ขอให้ทงอีได้เข้าไปเป็นนางในฝ่ายตรวจการฝ่าบาทจึงไปขอพระมเหสีให้แต่งตั้งทงอีเป็นนางในฝ่ายตรวจการพระมเหสีเห็นด้วย เพราะฝ่าบาทเคยพูดถึงความเฉลียวฉลาดของทงอีให้ฟังบ่อยๆและอยากทำเพื่อฝ่าบาทที่อุตส่าห์มาขอเธอพี่ชอนซูได้ไปหาบ้านพักซึ่งเป็นบ้านของพี่โยงพอคุยกันเสร็จพี่โยงรีบกลับไปที่กองดนตรีแต่มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งหนีผ่านมาขอเข้าไปหลบในบ้านคนที่ไล่ตามเขามาจะใช้กำลังพี่ชอนซูเห็นเลยเข้าไปช่วยชายคนที่โดนวิ่งไล่ตามนั่นคือจางฮีเจพี่ชายของอกจองซึ่งต่อไปนี้ขอเรียกจางฮีเจว่าพี่ชายอกจองนะคะเขาเป็นคนเสเพล ดูภายนอกเหมือนไม่มีพิษมีภัย จากนั้นเขาได้ไปหาอกจอง น้องสาวที่ไม่ได้พบกันมานาน เธอเคยพูดว่าจะปีนขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดให้ได้ ตอนนี้ถึงเวลาเตรียมพร้อมเดินทางไกลแล้ว ครั้งที่แล้วทงอีได้ช่วยเธอไว้ เธอเลยจะให้ทงอีเข้ามาช่วยด้วย ทงอีไปซื้อของให้นักดนตรี แล้วได้ไปเจอกับฝ่าบาทที่นั่นด้วย เธอได้บอกกับเขาว่า พวกที่อยู่กองดนตรี ต่างเฝ้ารออาหารพระราชทาน เขาเลยบอกขึ้นมาว่า เดี๋ยวจะให้รางวัลแทนฝ่าบาทเอง เพราะจะฝ่าบาทหรือเขาก็เหมือนกัน เขาจะซื้อป้ายพกให้เธอ ทั้งๆที่เธอบอกว่าไม่อยากได้ ตอนนั้นพี่โย่งกับหัวหน้าวงได้มาแอบดู จึงโดนองครักษ์จับตัวได้ แต่ฝ่าบาทกับทงอีเห็นพอดี เลยบอกให้องครักษ์ปล่อยตัว จากนั้นพวกเขาได้ไปนั่งกินเหล้าด้วยกัน พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน พี่โย่งกับหัวหน้าวงจะเอาเหล้าให้ฝ่าบาทกิน ทงอีออกตัวจะกินแทน เพราะคิดว่าเขาข้ออ่อน ทำให้ฝ่าบาทอยากโชว์แมน ยืนยันจะกินเอง แล้วก็อาสาจะเลี้ยงเหล้าทุกคนด้วย ฝ่าบาทดูชอบทอดหนังหมูมาก เพราะอยู่ในวังไม่เคยได้กิน แล้วทุกคนก็กงเหล้ากันอย่างครื้นเครง ขากลับ ฝ่าบาทกับทงอีได้เดินกลับด้วยกัน ขณะผ่านงานวัด ที่เขาจุดไฟเย็นเล่นเต็มไปหมด เขาได้บอกว่า ตั้งแต่รู้จักกับเธอ เขาได้ลองทำอะไรครั้งแรกเยอะเลย เลยได้ถามเธอกลับบ้างว่า มีความฝันอะไรบ้าง เธอเลยตอบว่า เธอเป็นคนชนชั้นต่ำ ไม่กล้าคิดอะไร แต่ถ้ามีฝันนั้นคงจะสูงเกินไป แต่ฝ่าบาทบอกให้เธอจงกล้าพูดมันออกมา เธอเลยบอกว่า ได้แต่หวังว่าชาติหน้าจะไม่ต้องเกิดมาเป็นชนชั้นต่ำอีก และนี่คือความฝันของเธอ วันต่อมาทงอีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนางในประจำฝ่ายตรวจการ เธอดีใจและอึ้งมาก หลายคนในกองดนตรีต่างยินดีกับเธอ เธอไปหาอกจอง เลยได้รู้ว่าคนที่เสนอให้แต่งตั้งเธอเป็นนางในก็คืออกจอง อกจองบอกว่าคนที่รู้ความสามารถของเจ้าดีที่สุดก็คือฝ่าบาท จึงตอบรับคำขอ ทงอีได้ไปอยู่ที่ฝ่ายตรวจการ แต่คนที่นั่นไม่ชอบใจเท่าไหร่ เพราะเหมือนโดนดูถูก และไม่ค่อยยอมรับชนชั้นต่ำ ที่ต้องมาร่วมงานด้วย ซังกุงฝ่ายตรวจการไปหาพระพันปีกับพระมเหสี พวกเธอโวยวายไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พระมเหสีกลับบอกว่าคนที่ยอมให้ทงอีเป็นนางใน ก็คือพระมเหสีเอง เพราะเธอคิดว่าทงอีมีความสามารถมาก และหวังว่าฝ่ายตรวจการจะเข้าใจการตัดสินใจของเธอด้วย อกจองได้ไปหาพระมเหสี เพื่อขอบคุณที่ยอมให้ทงอีเป็นนางใน และจะขอรับผิดชอบ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งของฝ่ายใน และปัญหาที่ฝ่ายตรวจการเอง แต่พระมเหสีบอกจะจัดการเองทั้งหมด เพราะเธอเป็นคนอนุญาตและบอกให้อกจองเลิกยุ่งเรื่องนี้ ที่กองดนตรีมีการฉลองที่ทงอีได้เป็นนางใน ทุกคนในกองนั้นต่างดีใจมาก ที่เธอได้เป็นฮังอา ต่างซ้อมเรียกทงอีว่าท่านฮังอา ท่านฮังอาอย่างสนุกสนาน ที่กองปราบ พี่ชายอกจองถูกแต่งตั้งให้เป็นนายกอง ซึ่งขุนนางซอดูไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ เขาได้บอกพี่ชายอกจองว่า อยากให้พยายามหน่อย ถ้าทำดีก็จะเรียกใช้ แต่ถ้าผิดพลาดก็โดนไล่ออกได้ พี่ชายอกจองได้เห็นพี่ชอนซูที่กองปราบ จึงเข้าไปคุยด้วย เขาวางท่าทางขี้เล่น แต่ก็แฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมที่น่ากลัว ทงอีกำลังจัดแจงของไว้ให้คนในกองดนตรี เพราะเธอจะไม่ได้อยู่แล้ว แล้วหัวหน้าวงกับพี่โย่งก็เดินเข้ามาหาเธอ เขาสองคนผูกพันกับเธอมาก เพราะอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัว ทำให้เขาทั้งดีใจและเสียใจที่เธอจะได้เข้าไปเป็นนางใน เขาเอาซอให้เธอไปด้วย แล้วก็บอกเธอว่า เธอต้องทำได้ดี พร้อมกับร้องไห้ ทงอีได้ไปเป็นฮังอาวันแรก แต่หลายคนในฝ่ายนั้นไม่ชอบเธอเท่าไหร่ มีฮังอาคนหนึ่งได้บอกเธอว่า ที่พวกนางไม่ชอบเธอ ไม่ใช่แค่เพราะเธอเป็นชนชั้นต่ำอย่างเดียว แต่เป็นเพราะเธอไม่รู้จักเจียมตัว พอฮังอานางนั้นเดินออกไป ก็มีซังกุงเดินเข้ามาบอกว่า ไม่ต้องสนใจ เพราะนางในที่นี่ทุกคนต้องพยายามอย่างน้อยสิบปี กว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้ แต่ทงอีกลับใช้เวลาเพียงข้ามคืนที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งนี่ทำลายความภาคภูมิใจของพวกนาง เจ้าต้องกัดฟันทนต่อไป ตราบใดที่ไม่ทำให้พวกนางเห็นว่าเจ้าทำได้ดีกว่า พวกนางไม่มีทางมองเจ้าเป็นชนชั้นเดียวกันหรอก พี่ชอนซูได้เดินตามพี่ชายอกจองกับขุนนางฝ่ายเจ้ากรมไป พี่ชอนซูถามว่าทำไมไม่เปิดโปงข้า แต่พี่ชายอกจองก็บอกไปว่า ยิ่งดูข้ายิ่งชอบเจ้า ดูเหมือนเจ้ากำลังตามหาอะไรอยู่ วิธีหาของมันมีตั้งหลายวิธี วิธีที่ดีที่สุดคือหาทางเข้าใกล้คนที่จะได้สิ่งนั้นมา แล้วเขาก็ชวนพี่ชอนซูทำงานด้วย จากนั้นพี่ชอนซูก็กลับบ้านเช่าไป เจอกับพี่โย่งเจ้าของบ้านเช่า พวกเขาได้นั่งกินข้าวกัน แต่ท่าทางของพี่โย่งดูเกรงๆ และกลัวชอนซูอยู่นิดหน่อย พี่โย่งกำลังนึกกังวล จึงระบายกับพี่ชอนซูว่า มีเด็กรับใช้อยู่กองดนตรีคนหนึ่ง ถูกแต่งตั้งให้เป็นนางใน เขาจึงกังวล เป็นห่วงกลัวว่าเธอจะลำบาก นี่ทำให้พี่ชอนซูนึกถึงทงอี และคิดอยากตอบรับคำเสนอของพี่ชายอกจอง ส่วนทงอี ได้นั่งท่องหนังสืออย่างหนักหน่วง เพราะเธอต้องพยายามให้คนอื่นยอมรับตามที่ซังกุงบอก ให้ทงอีเข้าสอบวัดระดับประจำปีเหมือนทุกคน เพราะหวังว่าจะไล่เธอออกตามกฎ กฎของการสอบประจำปีคือ คะแนนต้องถึงระดับอื่นขึ้นไปถึงจะผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็จะโดนไล่ออก พอถึงคิวทงอี เธอก็ตอบไม่ได้ แล้วยูซังกุงก็ไม่ให้ผ่าน ซังกุงใจดีไม่พอใจ ที่ยูซังกุงใช้วิธีสกปรก เพื่อไล่ทงอีออก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เรื่องนี้ไปถึงหูอกจองทำให้เธอไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะเธอคิดว่าทงอีจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยตัวเอง ส่วนพระมเหสีเองก็ไม่เห็นด้วยที่ทงอีเข้าสอบกับคนอื่น ที่เรียนมาตั้งนาน ทงอีได้ไปอ่านกฎระเบียบในการสอบวัดระดับทำให้เธอรู้ว่า ข้อสอบต้องออกในหนังสือที่เรียนมาแล้ว ในปีที่ผ่านมาเท่านั้น จึงไปบอกซังกุงสูงสุดว่า การสอบมีความผิดพลาด ต้องจัดสอบใหม่ แต่นางก็ไม่ฟัง แถมยูซังกุงยังตบหน้าเธอ และต่อว่าเธอว่าบังอาจ เพียงเพราะเป็นคนชนชั้นต่ำ แล้วก็บอกเธอว่า ที่นี่ไม่เหมาะกับเจ้า ไปซะ แล้วก็เดินหนีไปอย่างไม่แยแส ทงอีนั่งประท้วงขอความเป็นธรรม แม้ฝนจะตก เธอก็นั่งต่อไปอย่างเด็ดเดี่ยว มีซังกุงที่ใจดีกับทงอี ถือร่มเดินมายืนคุยกับเธอ บอกเธอว่าทำแบบนี้ไปก็ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรอก แต่ทงอีก็ได้บอกไปว่า เธอเพียงอยากได้โอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง ถึงแม้มันจะน้อยนิดก็ตาม ซังกุงใจดีสองคนไม่โอเค ที่ฝ่ายตรวจการ ซึ่งมีหน้าที่สืบหาเพื่อความยุติธรรม แต่กลับใช้วิธีสกปรกที่จะไล่ชนชั้นต่ำออก ซึ่งการที่นำสิ่งที่เรียนปีนี้ มาทดสอบมันไม่มีในกฎ พวกเธอได้ขอให้พิจารณาสอบใหม่ เพราะสิ่งที่ผ่านมาไม่ถูกต้อง ทงอีนั่งตากฝนจนถึงเช้า จนเธอเป็นลมไป พระมเหสีมาที่ฝ่ายตรวจการ เธอไม่พอใจที่ฝ่ายตรวจการใช้วิธีสกปรกแบบนี้ แถมกล้าต่อต้านคำสั่งของเธอ แต่ที่มานี่ เธอมาถามหาความรับผิดชอบ ในความผิดพลาดของฝ่ายตรวจการ และให้ทดสอบทงอีใหม่ ทงอีฟื้นขึ้นมา และไม่เป็นอะไรมาก พระมเหสีเรียกทงอีเข้าพบ เพราะอยากเห็นหน้า และอยากให้โอกาสเธอในการสอบใหม่ แล้วทงอีก็ให้ความมั่นใจกับพระมเหสี ว่าถ้าให้เวลาเธอเท่ากับฮังอาคนอื่น เธอจะสอบผ่านแน่นอน ที่ฝ่ายตรวจการได้เปลี่ยนซังกุงสูงสุด แล้วประกาศต่อหน้าทุกคนว่า ทงอีจะได้สอบใหม่พร้อมกับฮังอาอีกคนในอีกสามวันข้างหน้า ฝ่าบาทรู้ว่าทงอีจะได้สอบใหม่ และนั่งนึกถึงเธอว่าอ่านหนังสือคนเดียวจะเป็นยังไงอยู่นะ ฝ่าบาทไปหาทงอีที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ เขาได้พาทงอีไปอ่านหนังสือในห้องสมุด เพราะอากาศข้างนอกมันหนาว แถมเขายังบอกเธอว่า เธอเข้ากับชุดนางในฝ่ายตรวจการมาก ทงอีไม่มั่นใจในการสอบ เพราะไม่มีคนให้ถามว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า เขาบอกว่า ฝ่าบาทตั้งความหวังกับเธอไว้มาก แล้วเขาก็ให้กำลังใจเธอ แถมยังอ่านหนังสือให้เธอฟัง และยังติวจุดสำคัญสำคัญให้เธอด้วย ถึงวันสอบ โจทย์ที่ทงอีจับได้ เป็นคำที่ฝ่าบาทอ่านให้เธอฟัง ทำให้เธอนึกถึงตอนนั่งอ่านด้วยกัน เธอพูดได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้ผ่านการทดสอบไปด้วยดี เธอดีใจแล้วก็โล่งใจมาก ที่ผ่านการทดสอบ ซังกุงใจดีเข้ามาแสดงความดีใจกับเธอ แล้วก็บอกเธอว่า นี่เป็นแค่การเริ่มต้น อย่าทะนงตนเพราะเรื่องแค่นี้ ฝ่าบาทมายิงธนูทุกครั้งที่มีการตัดสินใจครั้งใหญ่ แล้วก็ยังบอกว่าถ้ากลับวังจะฝึกการต่อสู้ ทำให้ผู้ติดตามสงสัยว่าทำไมถึงอยากฝึกขึ้นมา เขาเลยบอกว่า เพราะเจ็บใจที่มีคนหนึ่ง เคยบอกว่าเขาอ่อนปวกเปียก คนนั้นก็คือทงอี พี่โยงมาค้นบ้านของพี่ชอนซู เพราะคิดว่าเขาน่าสงสัย ตอนที่ค้นอยู่ มีผ้าห่อสีขาวล่วงลงมา แกะออกมาเป็นผ้าสีเลือดหมู และมีสัญลักษณ์ของกลุ่มคองเก ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ขุนนางซอพี่ชอนซู และคนในกองปราบได้เข้าไปสอนการสืบคดีที่ฝ่ายตรวจการ สาวๆฝ่ายตรวจการดูจะกรี๊ดกราดหนุ่มกองปราบเป็นอย่างมาก แต่ทงพีและพี่ชอนซูก็ยังไม่ได้เจอกัน เพราะทงอีเรียนกับขุนนางที่มาจากศาลไต่สวนอีกห้องหนึ่ง ตอนเรียนเสร็จ ขุนนางซอเอาหนังสือเรียนมาให้ทงอี เขาบอกว่าช่วงก่อนเจ้าไม่ได้เข้าเรียน มันน่าจะมีประโยชน์กับเจ้า แล้วก็เดินจากไป พี่ยงไปหาทงอี แล้วบอกเธอว่า มีคนหน้าตาลักษณะน่ากลัว เป็นสัปเหร่ออยู่กองปราบ มาเช่าบ้านเขาอยู่ แล้วก็ได้เอาผ้าที่ค้นเจอไปให้ทงอีดู เพื่อที่จะให้ช่วยตามสืบให้หน่อย พอทงอีเห็น เธอก็รีบวิ่งไปที่กองปราบทันที แต่ไม่เจอพี่ชอนซู จึงไปถามหายามที่เฝ้ากองปราบ เธอถามชื่อ ทหารก็บอกว่า เขาชื่อชาชอนซู ซึ่งทำให้เธอผิดหวัง เพราะคนละแซ่กัน ส่วนพี่ชอนซูก็ได้รับปากพี่ชายอกจองว่าเขาจะเข้าทำงานด้วย ทงอีเดินกลับอย่างโศกเศร้า เพราะหวังว่าจะได้เจอพี่ชอนซู แต่ก็ไม่ได้เจอ พี่ชอนซูได้มาทำงานผิดกฎหมายกับพี่อกจอง พอเสร็จเขาก็กลับมาบ้าน พอเจอเชือกที่มัดห่อผ้าที่หล่นอยู่ เลยออกมาถามพี่โย่ง เขาบอกว่าอยากรู้ว่ามันคืออะไร เลยเอาไปให้นางในฝ่ายตรวจการที่ชื่อทงอี ให้ช่วยสืบให้ พี่ชอนซูพอได้ยินชื่อทงอี ถึงกับอึ้งพูดไม่ออก ตอนเช้าทงอีร้อนรนใจ รีบวิ่งไปที่บ้านของพี่ชอนซู ระหว่างทางมีคนของพี่ชายอกจองจะมาจับตัวเธอ เพราะคิดว่าเธอจะสืบเรื่องราวของเขา ผ่านพี่ชอนซู แต่พี่ชอนซูก็มาช่วยไว้ทัน ทั้งสองร้องไห้ดีใจมากที่ได้เจอกัน แล้วก็ได้กลับมาที่บ้านของพี่ชอนซู เขาอยู่กันพร้อมหน้ากับพี่โย่งและหัวหน้าวง แล้วก็ได้รู้ว่าทงอีกับพี่ชอนซูเป็นพี่น้องที่พลัดพราก ถ้าเขาไม่ค้นเจอผ้าสัญลักษณ์ของกลุ่มคองเก ทงอีกับพี่ชอนซูก็คงไม่ได้เจอกัน พี่โย่งเลยขอเรียกพี่ชอนซูว่าพี่ใหญ่ แล้วพวกเขาก็นั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน ขุนนางซอได้เข้ามาหาฝ่าบาท เรื่องที่คณะทูตต้าชิง ที่จะเข้ามาพรุ่งนี้ ไปพัวพันกับการค้าในตลาดมืด แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับฝ่ายในด้วย ซึ่งจะให้กองปราบฝ่ายตรวจการ และศาลไต่สวนสืบคดีนี้ช่วยกัน ฝ่ายตรวจการจะถูกส่งไปแฝงตัวอยู่ในเรือนรับรองเพื่อหาหลักฐาน และทงอีก็โดนคัดเลือกให้ไปทำภารกิจนี้ด้วย พี่ชายอกจองพาคิมยูดัน คนที่แฝงเข้ามากับคณะทูต มาหาขุนนางโฮ เพื่อให้ฝ่ายใต้ช่วยให้เขาทำการค้า ได้อย่างไม่มีการสืบคดีจากกองปราบ และศาลไต่สวน โดยจะให้เงินเป็นค่าตอบแทน อกจองไปหาฝ่าบาท เพื่อคุยเรื่องภารกิจที่ส่งนางในฝ่ายตรวจการไปที่เรือนรับรองของคณะทูต แล้วฝ่าบาทยังพูดถึงทงอีให้อกจองฟังด้วยท่าทางภูมิใจ ที่ทงอีได้รับคัดเลือกให้ไปทำภารกิจนี้ เขาได้บอกอกจองว่าตั้งแต่ทงอีได้มาเป็นนางในเขาก็กังวล เพราะกลัวว่าทงอีจะรู้ว่าเขาเป็นพระราชา กลัวว่าทงอีจะคิดว่าเขาไปหลอกลวงนาง ก็เลยไม่สบายใจ อกจองถึงกับสงสัย และถามว่าทำไมฝ่าบาทถึงคิดมากเรื่องแค่นี้ล่ะเพคะ ภาพตัดมาที่ทงอี เธอกำลังหาหลักฐาน แล้วก็ไปเจอกระดาษที่เขียนคำไม่มีความหมายลงไป จึงเอาไปให้ฮังอาหน้าหวานดู แต่นางก็บอกว่าเหมือนคำที่เขียนเล่น ไม่มีความหมาย เลยให้เธอเอาไปเก็บไว้ที่เดิม นางในฝ่ายตรวจการโดนคณะทูตจับได้ เพราะความไม่ชำนาญในการส่งสัญญาณให้กัน แต่ซังกุงใจดีก็ไม่นึกโทษโกรธใคร ทงอีได้คุยกับฮังอาหน้าหวานว่ากระดาษแผ่นนั้น มันไม่มีความหมายจริงหรอ เธอยังสงสัยกับกระดาษแผ่นนั้นอยู่ เลยไปหาพี่ชอนซู ชอนซูรู้ว่ามันต้องอ่านยังไง เลยเขียนคำในกระดาษยาวแบบที่ทงอีเจอมา เขาบอกว่ามันคือรหัสลับ เขาเอากระดาษพันรอบไม้ แล้วมันก็อ่านได้ความหมาย นี่เป็นวิธีส่งข้อความลับของชาวซีอี้ ทงอีจึงบอกว่าเธอได้มาแค่กระดาษก็จะสามารถอ่านรหัสลับนี้ได้ ทงอีจึงปลอมตัวเป็นสาวใช้ เพื่อเข้าไปหาไม้ในเรือนรับรอง ระหว่างที่ทงอีเดินเข้าไป ขุนนางหัวงู เห็นทงอีตอนที่เดินลงแฝงไปกับสาวใช้ จึงเอามาคุยกับพ่อ แล้วคนของคณะทูตก็ได้ยินเข้า เลยรีบกลับไปที่เรือนรับรอง แล้วก็เจอกับเธอพอดี แต่ทงอีก็ได้หลักฐานมาแล้ว พวกเขาวิ่งไล่ตามเธอ ทงอีวิ่งหนีคนของคณะทูต มาเจอกับฝ่าบาทและทหารของเขา ทงอีวิ่งเข้าไปหา เพราะเข้าใจว่าเป็นผู้ช่วย เธอเข้าไปจับแขนฝ่าบาท พร้อมกับบอกว่าช่วยข้าด้วย มีคนวิ่งตามข้ามา แต่ขุนนางที่มากับฝ่าบาทก็ได้บอกเธอว่านี่คือฝ่าบาททำให้เธอถึงกับตะลึงทหารของคณะทูตมาถึงพอดีและจะเอาตัวทงอีไปแต่ฝ่าบาทไม่อนุญาตให้เอาตัวเธอไปพร้อมกับบอกว่าเธอเป็นนางในของโชซอนจะขอสอบสวนเองแล้วก็ให้ทหารพาทงอีออกไปขุนนางที่มากับฝ่าบาทกลัวว่าการที่นางในแอบเข้าไปในเรือนรับรองแบบไม่ได้รับอนุญาตจะทำให้มีปัญหาแต่ฝ่าบาทก็บอกว่าจะรับผิดชอบเองพร้อมกับบอกว่าการที่เธอเข้าไปต้องมีอะไรแน่ๆจากนั้นฝ่าบาทก็เรียกผู้บัญชาการกองปราบมาหาเพื่อสืบเรื่องนี้ต่อขุนนางซอได้เอาหลักฐานที่ทงอีหามาให้มาให้ฝ่าบาทดูพร้อมกับทำให้ดูและบอกว่าการเอากระดาษมาพันรอบไม้ก็จะเห็นข้อความที่ต้องการจะสื่อซึ่งเป็นวิธีของชาวซีอีแล้วก็ได้ข้อความที่เป็นสถานที่ซึ่งที่นั่นเป็นจุดขนย้ายสินค้าที่ไม่เป็นจุดสนใจของคนทงอียังช็อกกับการที่รู้ว่าผู้ช่วยคนนั้นเป็นพระราชาซุกจงเธอคิดว่าสวยแล้วทำอะไรที่ไม่ควรทำกับเขาไปตั้งเยอะแยะทั้งเหยียบหลังปีนกำแพงทั้งให้เขาเลี้ยงเหล้าพี่โย่งกับหัวหน้าวงก็มาหาเธอเพื่อจะบอกว่าเห็นหน้าพระราชาใกล้ๆแล้วแถมยังหน้าเหมือนผู้ช่วยอีกทงอีจึงได้บอกไปว่าใต้เท้าคนนั้นเป็นพระราชาจริงๆทำให้ทั้งสองช็อกไปตามๆกันส่วนฝ่าบาทก็นั่งนึกถึงตอนที่ทงอีเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นพระราชาตอนนั้นหน้าเธออึ้งไปเลยแล้วเขาก็คิดไปว่าทำไมต้องมาเจอตรงนั้นด้วยนะขุนนางซอได้พาทหารไปที่ตามรหัสลับเพื่อหาหลักฐานแต่ทหารก็หาอะไรไม่เจอตอนที่กำลังจะกลับเขาพยายามคลุ่นคิดแล้วก็ไปค้นอีกรอบแล้วก็เจอสินค้าผิดกฎหมายจริงๆของนั่นอยู่ในจุดที่มีปูนโบกปิดไว้แต่ขุนนางซอก็มีไหวพริบและหาเจอพี่ชายอกจองได้ไปเสนอให้คณะทูตเอาตัวทงอีไปเพื่อไปสอบสวนที่เมืองของเขาเพราะทงอีขัดขาเขาไปทุกเรื่องฝ่าบาทเรียกทงอีเข้าพบระหว่างที่ฝ่าบาทรอทงอีเขาก็คิดกังวลไปมาเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดยังไงกับเธอกับเรื่องที่ปิดบังเธอไว้พอทงอีมาถึงทั้งสองดูเหมือนจะเกรงๆไม่รู้จะเริ่มยังไงก่อนทงอีก็คิดคำพูดไม่ถูกจนได้พูดไปว่าใต้ฝ่าพระบาทเพคะพูดผิดๆถูกๆจนฝ่าบาทหัวเราะ เธอก็ได้ขอโทษกับสิ่งที่ทำไปเพราะคิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นถึงพระราชาส่วนฝ่าบาทหลังจากที่ได้ยินเขาก็หัวเราะอย่างเอ็นดูแล้วก็ได้ขอโทษทงอีไปที่ปิดบังความจริงฝ่าบาทอยากเป็นคนธรรมดามากกว่าเพราะอยากให้ทงอีทำกับเขาเหมือนตอนที่ยังไม่รู้ความจริงแถมยังสั่งให้เธอคุยเหมือนแต่ก่อนเก้ๆกังๆของทงอีหัวเราะชอบใจพอทงอีออกไปฝ่าบาทก็ได้แต่นั่งยิ้มและพูดคนเดียวว่าเมื่อไหร่เจ้าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะในกลางดึกกองปราบได้บุกเข้าไปที่เรือนรับรองเพื่อจับตัวคิมยูดันแต่คนของขุนนางโฮ ได้เดินออกมาบอกว่าเขาฆ่าตัวตายเพราะโดนใส่ร้าย แถมยังเขียนจดหมายลาตายไว้ด้วย ส่วนทูตต้าชิงก็ได้มาบอกเรื่องนี้กับฝ่าบาท พร้อมกับเอาจดหมายลาตายมาอ่านให้ฝ่าบาทฟัง และเขาก็คิดว่าคิมยูดันไม่ผิด เขาโดนใส่ร้าย ตาชิงไม่พอใจมาก จึงจะขอเอาตัวทงอีกลับเมืองไปสอบสวน ตามแผนของพี่ชายอกจอง พอทงอีรู้ว่าคณะทูตต้องการตัวเธอ เธอก็กังวลมาก แล้วพอพี่ชอนซูรู้เรื่อง เขาจะพาทงอีหนีออกไปจากที่นี่ เพราะกลัวว่าน้องจะเป็นอันตราย เขาวางแผนจะออกไปจากเมืองหลวงคืนนี้ แต่ทงอีก็ได้แต่ครุ่นคิด ฝ่าบาทส่งคนของเขาไปดูทงอี เพราะเป็นห่วง แต่ก็ไม่เจอเธอ เพราะเธอตัดสินใจไปมอบตัวกับคณะทูตต้าชิงเอง และ อี พี ที่ หนึ่งถึงสิบห้า ก็จบลง โปรดกดติดตามเพื่อรับชม อี พี ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ